สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปาล์มนะคะในปาล์มปาล์มวลีอีกแล้ว เย้ วันนี้พัสดุมาค่ะ จากสกุชี่แกมมี่นะคะสกุชี่แกมมี่นะคะ นี่ก็คือเป็น ไอ ดี กับ ไอ จี เขานะคะ ก็ส่งแบบ อี เอ็ม เอส อันนี้ ราคานี้นะคะ สามสิบเจ็ด บาท ก็มาแกะกันเลยค่ะ
โอ้ยแล้วก็กรีดตรงนี้นิดนึงจะแบบว่าดูตื่นเต้นตอน
สั่งมาเป็นสกุชี่โดรายากิโดรายากิลิลักคุมะนะคะ แถมเป็นกระดาษ กระดาษอะไรอ่ะ สองแผ่นนะคะ นี่จะเป็นสกุชี่
โดรายากิ
โดรายากิคุมะนะคะ
บีบเลย
ได้ไหนไม่อยากแกะ
ขอบีบหน่อย
ไม่อยากแกะแต่อยากแกะ
ไม่อยากแกะแต่อยากแกะ
นี่ค่ะ เป็นรูปแบบแพ็กเกจ นี่ค่ะ เป็นรูปทิ้งถังขยะ
กรีดกรีดเลย เบาๆนะ ระวังโดนตะกุที่
นุ่ม นุ่มมาก นี่ค่ะ เป็นสายนะ ขอบเป็นสีเหลือง แล้วก็ตรงกลางเป็น อ่า คุมะนะ แล้วก็พื้นพื้นเป็นสีชมพูนะคะ มีสาย
ก็จะเป็นไส้ไส้อะไร
มี ไส้ช็อกโกแลต หรือว่าไส้อะไรเนี่ย สโลนะ
เนี่ยจริงๆตัดตัด
เห็นไหม เอาออกมาได้โดยเหมือนว่าไม่ตัดเลยนะคะ
แต่จริงๆนะคะก็กรีดตรงนี้
นี่ นี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหน้า ไปสั่งซื้อได้นะคะ จะขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไอ ดี และ ไอ จี ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ปามด้วยนะคะ แล้วมีภาพคลิปใหม่ บ๊ายบาย